ในเวลาที่เราใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook บางครั้งเราก็จะพบลิงก์เว็บไซต์ข่าวต่างๆนะครับ ให้เรากดเปิดเข้าไปอ่าน แล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าลิงก์เว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยมันปลอดภัยนะครับ วันนี้นายตึงหนึ่งจะมาแนะนำวิธีเปิดการแจ้งเตือนป้องกันเข้าเว็บไซต์อันตรายจากแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์เว็บไซต์ไหนมันอันตรายเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บทางระบบแอป Facebook มันจะแจ้งเตือนทันทีว่าลิงก์เว็บไซต์นี้อันตราย เราก็รีบกดปิดได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ โดยในอันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเรานะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนู สาม ขีดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมือถือบางรุ่นอาจจะอยู่ที่ สาม ขีดด้านล่างนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่เมนู สาม ขีดแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นหน้าเมนู Facebook นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ ไปที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ หลังจากกดเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ มันจะมีเมนูขยายขึ้นมาเพิ่มเติมครับ และให้เราเข้าไปต่อที่เมนูการตั้งค่าครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของ Facebook แล้วนะครับ ให้เราหาเมนูการรักษาความปลอดภัยครับ ซึ่งอย่างในมือถือ Android เครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ในเมนูที่สองครับ เราก็เข้าไปที่เมนูการรักษาความปลอดภัยครับ พอเราเข้ามาในเมนูการรักษาความปลอดภัยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมา หาหัวข้อการท่องเว็บอย่างปลอดภัยนะครับ ก็คือเมนูนี้นี่เอง กดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาในเมนูการท่องเว็บอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีหัวข้อการท่องเว็บอย่างปลอดภัยตรงนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกเพื่อเปิดใช้งานนะครับ กดเข้าไปเลยครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถย้อนกลับออกไปใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook ได้ตามปกติแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook แล้วพบลิงก์เว็บไซต์ลิงก์ข่าวต่างๆ ที่เราอยากเปิดเข้าไปอ่านเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ปลอดภัย มันจะมีการแจ้งเตือนจาก Facebook ทันทีครับ ทำให้ทั้งบัญชี Facebook ของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และมือถือของเราก็จะปลอดภัยจากการแฮ็กข้อมูลจากลิงก์เว็บไซต์แปลกๆด้วยนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ